เปิดประชุมในส่วนของเทคนิคนะคะ ก็จะเห็นว่าเมื่อวานนี้นะคะ ดัชนีก็เปิดกระโดดแล้วก็ยังเดินหน้าขึ้นมาปิดก็เกือบที่จะระดับ high ของวันเหมือนกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็เลยตัวของ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันนะคะ ก็หันกลับมาทำหน้าที่เป็นแนวรับแทนนะคะ ได้เป็นวันแรกแล้วก็ แรงส่งทางบวกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็นี่คือในส่วนของ indicator ก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยกลับขึ้นมาอยู่เหนือ zero line ได้แล้ว ก็เป็นวันแรกในรอบ สอง เดือนนะคะ ก็ถือว่าแนวโน้มเนี่ยฟื้นกลับขึ้นมาค่อนข้างดีนะคะ ตรงจุดนี้เนี่ยถ้ามีการผันผวนระยะสั้นตรงส่วนของ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า ก็จะทำหน้าที่เป็นแนวรับหลักนะคะที่ หนึ่งสี่แปดแปด นะคะ ส่วนแนวรับย่อยก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะคะ แนวต้านนะคะก็เราก็คิดว่าการที่เพิ่งฟื้นขึ้นมาเนี่ยคงจะไม่ได้วิ่งทีเดียวแรงหรือว่าไกลมากนะคะ ก็เลยขยับขึ้นไปนิดหน่อยนะคะ เป็นประมาณ เอ่อ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ จุดนะคะ แล้วก็จุด cut loss หรือว่าจุดถอยก็ยกขึ้นมาเช่นเดียวกันนะคะ เป็น หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ จุด Stock View ตัวแรกเป็นตัว บี เจ ซี นะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะ เมื่อวานนะคะ นอกเหนือจากจะเป็นการปิดเหนือ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า วันแล้วก็ยังเป็นการปิดเหนือแนวต้านตามเส้น downtrend line ด้วยนะคะ สัญญาณจากเครื่องมือก็ให้แนวโน้มดีขึ้นต่อเนื่องนะคะ แนวรับก็จะอยู่ที่ สี่สิบแปด บาท แนวต้านแรก ห้าสิบสอง นะคะ ถัดไป ห้าสิบหก cut loss ที่ สี่สิบหก สี่สิบหกบาทห้าสิบ ถัดมาเป็น พี แอล อี นะคะ ตัวนี้ก็ราคาฟื้นตัวค่อนข้างดีนะคะ ตัดเส้น ยี่สิบห้า วันขึ้นมาได้เหมือนกัน แล้วก็ในส่วนที่น่าสนใจก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยเข้าใกล้ zero line เต็มทีแล้ว แล้วก็ดูว่าน่าจะผ่านจุดนี้ขึ้นไปได้ในในไม่ช้านะคะ ราคาบริเวณนี้หรือว่าย่อเล็กน้อยเนี่ยก็ยังน่าซื้อเพื่อรอการฟื้นตัวของเครื่องมือนะคะ แนวรับจะอยู่ที่ สองบาทห้าสิบ ต้าน สองบาทเก้าสิบ แล้วก็ cut loss ที่ สองบาทสี่สิบหก ตัวสุดท้ายเป็น เอส แอล ซี นะคะ เมื่อวานปิดที่ราคา high ของวันด้วย volume ที่เข้ามาหนาแน่นนะคะ โดยเฉพาะในช่วงก่อนปิดตลาดนะคะ จะเห็นว่า ค่อนข้างแรงทีเดียวนะคะ แล้วก็ยังจะมีแรงเหวี่ยงจากกราฟ หกสิบ นาที ทำให้มีแนวโน้มว่าจะขึ้นต่อได้นะคะ แนวรับก็จะอยู่ที่ หนึ่งบาทสี่สิบ นะคะ ต้าน หนึ่งจุดห้าสอง ถึง หนึ่งจุดห้าสี่ แล้วก็ cut loss ที่ หนึ่งจุดสามแปด ค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ